สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ราศีตุลถือได้ว่าเป็นราศีที่ 7 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือตาชั่ง ชาวราศีตุลเป็นคนที่ชื่นชอบในศิลปะรักสิ่งสวยๆงามๆและเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างมาก ด้วยดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีดังนั้นแล้วผู้คนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่มีเสน่ห์และชื่นชอบในการแต่งกาย ชาวราศีนี้มักแสวงหาสันติภาพและความสุขให้กับตนเอง ไม่ว่าจะเป็นความสุขเกี่ยวกับส่วนตัวหรือความสุขของคนในครอบครัวนะครับ นอกจากนี้แล้วชาวราศีตุลยังเป็นคนที่รักสันติและรักความยุติธรรมเป็นอย่างมาก ชาวราศีนี้เกลียดที่จะอยู่คนเดียว ถ้าหลีกเลี่ยงได้ไม่อยากอยู่คนเดียวนะครับ มักจะหาเพื่อนฝูงหรือทำธุรกิจก็จะหาหุ้นส่วนมาร่วมคิดร่วมเขาเรียกว่าสร้างอนาคตไปร่วมกันนั่นเองนะครับ ชาวราศีตุลเป็นราศีแห่งธาตุลม ซึ่งแสดงออกทางสติปัญญา และเป็นคนที่เฉียบคมมีจิตใจที่หนักแน่น สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน สวัสดีชาวราศีตุลนะครับ จันทร์ซ้อนจันทร์สำหรับชาวราศีตุลถือได้ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นจุดเปลี่ยนของดวงชะตาแบบถาวรนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 นี้นะครับ ซึ่งตรงกับวันลอยกระทงพอดีนะครับ ในวันนี้นะครับชาวราศีตุลนะครับ ควรจะมีการทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาให้กับตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยนก ปล่อยปลา สวดมนต์ เข้าวัดถวายสังฆทานนะครับ เสื้อชุดที่สวมใส่ควรจะเป็นสีชมพูหรือสีฟ้านะครับ เพื่อเสริมดวงเสน่ห์เมตตามหานิยมในวันนี้นะครับ และควรมีการบริจาคสิ่งของหรือเงินให้กับมูลนิธิคนยากไร้เพื่อเสริมบุญบารมีให้กับตัวเองนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับชาวราศีตุลในวัน คือเขาเรียกว่าวันจันทร์ที่ 27 นี้นะครับ ควรจะหาสถานที่ที่ท่านนั้นมองเห็นดวงจันทร์ได้ชัดเจน แล้วหันหน้าไปทาง ดวงจันทร์นะครับ แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอพรตามที่ท่านต้องการนะครับ จุดธูป15 ดอกในช่วงเวลา 4 โมงเย็นไม่เกิน 5 โมงครึ่งนะครับ 5 โมงเย็นนะครับ เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าขอพรขอโชคขอลาภนะครับ ขอขมากรรมต่ออะไรที่เราเคยทำไม่ดีเอาไว้นะครับ ให้มันหลุดพ้นให้มันออกจากชีวิตเราไป เช่น ขอตั้งจิตอธิษฐานสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ที่เราได้เคยร่วมเกินโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจที่เราเคยฆ่าหรือที่เราได้เอามา เขาเรียกว่าบริโภคเป็นอาหารก็ขอให้อะไรที่มีบาปต่อกันก็ขอให้ปลดปล่อยขอให้ชีวิตต่อไปนี้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับให้สวดอิติปิโส9จบนะครับและก็สวดพระคาถาเงินล้านขอโชคขอลาภนะครับในการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาหลังจากนี้นะครับชาวราศีตุล ท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่นะครับเป็นลาภลอยหรือเป็นโชคลาภจากการทำงานจากความขยันของท่านเองนั่นแหละเรียกได้ว่าต่อจากนี้เงินทองจะไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะครับในเรื่องของการงานท่านจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างมากผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรือชาวราศีตุลหลายๆท่านมีความคิดแปลกใหม่มีไอเดียแปลกใหม่ที่เอามาทำแล้วมันเกิดผลดีกับการงานทำให้การงานนั้นมีความก้าวหน้านะครับในเรื่องของความรักก็ราบรื่นดีมีความสุขคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะครับสุขภาพแข็งแรงดีช่วงนี้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับเอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของชาวราศีตุลในคืนจันทร์ซ้อนจันทร์หรือวันลอยกระทงนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีตุลทั้งหลายนำไปปฏิบัตินะครับถ้าทำแล้วมันดีหรือคำทำนายหรือคลิปนี้มันดีมันมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะเพื่อให้ชาวราศีเดียวกับท่านได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่านเลยจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ